มาห้ามด้วย
เอานี่นะ
มาเหีย
มันแต่แกล้งกูนะเนี่ย
มาห้ามด้วย มาห้ามมันอื่นบอกยังเข้ามา
ไม่เอา
ห้ามเบิ้งหูดังเบิ้งหูดังเอ้ามันบอกยังวะ คือหูดังเอาไปนึ่งกินเมื่อวานเนาะ <laughs> เฮ้ยมึงเว้าอะไรวะ เจ้าข้องบ่หมาย
เอา
โอ้ไอ้นี่ ดูครับโอ้ หมามาละหมามาเลี้ยงหมู เอาน้ำมาส่ง เอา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  เอาน้ำมาส่ง เอาน้ำมาส่งคอกหมูป้าบุงบิงนะครับ <laughs> ไฟไม่มีนะครับ คีบแบตเอา นี่ครับ หมูหลายตัวอยู่ครับ รู้สึกว่าผม ส้มคอครับเหม็นขี้หมู ส้มคอครับ
เหม็น หวานแล้วอ่ะ
ไม่อะไรวะน่ะ อะไรติดสายวะน่ะขี้ไก่ขี้หมูวะ โอ้ดูครับกางเกงก็ใส่อย่างแพงครับดูเกิบครับโอ้น่าเกลียดครับ เห็นกางเกงใหม่เข้าให้แล้ว
ไอ้ข้าวมันนี่
ใส่หน้าดูเลยแล้วเกิบโอ้ยเหมือนเป็ดเนี่ยโอ้ย ซื้อก็ไม่ซื้อโอ้ยซื้อใหม่ก็ไม่ซื้อ โง่จังเลยไอ้หลอมแหลมเว้ยไปเปลี่ยนเกิบใหม่เลยโอ้ ใส่ฮัตตายก็คือกันครับก็คือ เสียราคาสูงหมด
เดี๋ยวมันทำไม
เตะบ้าน
ฮะ
ไปให้หมูมา เอา ไปให้หูดังมันนะ
ไม่เอาแม่กลัวมัน
เร็ว
กลัวมัน
ไปให้ก่อน
กลัวมัน
ก็ไปยืนอยู่เนี่ยนะนะ
ก็กลัวมัน
ไปดูครับคนหาอะไรไม่รู้กลัวหมูนะครับ
ไปได้แต่วิ่งเข้าไปหามันนะ
คนคนบ้า ก็บอกให้อยู่บงนั้นนะนะนะข้างหน้านะ เดี๋ยวมันกระโดดขึ้นมาเอาหูดังไหมเอาเบิ้งสินะเอา จับนิ่งๆค่อยๆจับสองมือ เด้งๆอยู่ไม่ต้องดิ้น
ขาตั้งไปไหน
อยู่ไหนไม่ต้องตั้งเด้งๆเอาไปยืนอยู่บงหน้า เขาอีกแดดซองนะ เขาไปห่มนะอยู่ห่มนะ
เอาขาตั้งนี่ไหมล่ะ
ไปตั้งยังก็ มู่มันเบา ไปให้มันยัง
จับ
เนาะไปตั้งเนินเนาะ
ขึ้น
มามาเฮ้ ตั้งไว้เนินนี่เนาะ
นั่น
ไปยืนมันคุณดีเห็นมันนะ เห็นอยู่ เอาวิ่งมาตายงั้นก็ เห็นอยู่ สัตว์บ่สัตว์ดีวะ เอาตีนไปใส่ฮัดตายก็
นี่ก็หมูแล้วเนี่ย
เอาเอา หมูโดดขบหัวนะ <laughs> เดี๋ยวหมูจะโดดขบหัวนะภูมิ เอา แกขี่เลาะมาห่างไหนว่ารถนะ นี่ครับ สวน สวนต่อจากคอกหมูนี่ไปก็เป็นพี่กับน้องนะครับ เป็น เป็นพี่น้องกันนะครับแต่ไม่ถูกกัน ลุงบอยนะครับ แกต้องอ้อมอ้อมไปเข้าอีก อ้อมไปเข้าอีกทางนึงนะครับ เป็นพี่น้องกันครับไม่ถูกกันนะครับ ผิดกันนะครับ บ้านก็บ้านก็อยู่ติดกัน ที่ก็ติดกันครับ แต่ไม่ถูกกัน โอ้ยเฮาฮัดตายก็มึงก็ได้
เดี๋ยวชักปากก่อน มาหายหมูนะคะเต้
บ่ ยันหมู
เอาย้อนไป ตัวใหญ่มาก
หมูหันนี่นะที่ข้าวบ่
สีขาวทุกตัวเลย อันนั้นหมูอันนั้นไม่ใช่หมูพันธุ์ใช่ไหม
หมูดำ
นี่หมูพันธุ์
หมูหันนะ น่ะปลาหม้อนะ หมูปลาหมอนะ
หมู
อุ้ยฮะ
หมูสองผัวเมีย
หำหมูหรือเปล่าเนี่ยแก่นใหญ่จัง หำไอ้ภูมิเปล่า <laughs> สงสัยอยากได้หำแก่นใหญ่ อย่าวู้ เลี้ยงรุ่นเหล่า โอ้ยบ่อย่าไปหาย หายบ่เป็นนะ โอ้ย นู่นก็ คอกหมูของ ป้าหมอนะครับ แต่ก่อนเป็นหมออยู่อนามัยนะครับ เป็นผอ.อนามัยนะครับ เดี๋ยวนี้แกเกษียณแล้วครับ เกษียณแล้วก็มาเลี้ยงหมู
หมูอุดอุด
อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ผมก็เอาหมามานะครับ ผมก็เอาหมามาด้วยนะครับ เมียงเมียงโอ้ย เบิ่งดูน้ำล้นยังนะ
น้ำไม่ล้นหรอก
ดูครับดูมันใส่กางเกงครับได้กางเกงเข้ามาฟรีอ่ะแล้วตัวเองใส่เกิบดูครับบู๊เกิบก็เก่าครับได้ใส่กางเกงใหม่นะครับเห็นกางเกงใหม่นี่อาบน้ำเลยนะอาทิตย์นึงอาบทีละครั้งครับ
ใช่แล้วปีละวัน
คนอะไรไม่รู้ครับเขี้ยวก็แมงนะครับแมงไม่พอแหมใหญ่อีกใหญ่แหมห่างอีก <laughs> โอ้ยนะโอ้ไม่จิ้มเคี้ยวกับเขาไปพอดีเลยนะพอต้องจิ้มเคี้ยวเฮ้เนาะดีกันเนาะผมผมเคี้ยวห่างนะดีแล้วพอต้องจิ้มเคี้ยวเอาศีลบ่ติดดี <laughs> ดูมันครับเป็นบ้าแล้วครับ <laughs> ลูกเขมรนะครับ <laughs> แม่อยู่สุรินทร์ลูกหลงนะครับหลงมาอยู่ดีๆก็หลงมานี่ครับข้างหลังนี่ก็จะมีอีกหมู่บ้านนึงนะครับไปแล้วครับดูมันครับโอ้โอเคนะครับเปลืองพื้นที่ไปละมันก็เป็นสเนล